น้องสอง
แต่นั่น ไม่ใช่คะแนนนะครับไม่ใช่ว่าให้2คะแนนเพราะเดี๋ยวจะมาดูคะแนนกันตอนท้าย
ครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายนะครับเอาละครับให้แอคนี้ไปพักก่อนนะฮะมาฟังเสียงของ3คนในแอคนี้กันต่อนะครับ แนะนำว่าอย่าลืมนึกหน้าตามไปด้วยนะครับ เริ่มกันที่เสียง A ครับจะมาในบทเพลงของคุณคัทริยามารศรีนะครับเพลงที่เลือกมาร้องก็คือเพลงสามโห่สามช่านะครับ เอาละฮะ น้ำเสียงจะทำให้คณะกรรมการเลือกได้หรือเปล่านะครับไปฟังเสียง A กันเลยครับ
อ้าวโหให้ดังเต็มร้อยฉันลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆฉันลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โหย งอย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 ฮิว
มีหิ้วด้วยนะ มาถึงเสียงบีกันบ้างครับคนนี้จะใช้เพลงของคุณอุหฤทัยนะครับนักร้องในสไตล์พ็อปร็อกนะฮะเพลงที่จะร้องก็คือเพลงไม่รักดีครับจะมาร้องให้กรรมการเลือกครับเสียงบีเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ได้บอกเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ รออยู่มองกับลา อยู่ฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
โอ้
ฟังเป็นผู้หญิงนะ
ยังไม่หมดนะฮะแล้วยังเหลืออีกหนึ่งเสียงครับก็คือเสียง C ครับเสียงสุดท้ายในแอคนี้นะครับจะหยิบเอาเพลงของคุณเอิ้นขวัญวรัญญานะครับมาร้องก็คือเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายครับเสียง C เป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
ครบแล้วนะครับ3เสียงนะครับ A B C ครับคณะกรรมการชอบใจเสียงไหนอยากฟังเต็มเพลงเพลงไหนครับเลือกได้เลยครับ
ครูอ้วนครับ
อ้วนชอบอุมาก
อุนะฮะ
อยากเห็นหน้าอยากเห็น
อาจารย์เชนล่ะครับ
เพศอยากเห็นความสามารถ
อยากเห็นเพศ
หลังๆเริ่มอยากเห็นเพศแล้วเนี่ย
หลังจากที่เจอแอคแรกไปนะ
เพศหญิงหรือเพศชายที่ครูอ้วนพูดเนี่ยเพราะผมเถียงกันอยู่ว่าคนที่ร้องเพลงไม่รักดีของอู้เนี่ยผมบอกว่าเป็นเพศชายแต่
ครับ
ครับ
ครูอ้วนบอกน่าจะเป็นเพศหญิง
ครับ
ผมว่าแอคเนี่ยผู้ชาย2ผู้หญิง1
ไม่รักดีกับบอกกล้าบอกครูเนี่ยผู้ชายทั้งคู่สามโหสามชาเนี่ยผู้หญิง
เฮ้ยถ้างั้นเอาเลือกง่ายๆเลยไหมแสดงหมาย3เนี่ยผู้ชายถ้าออกมาผู้ชายเราต้องเลือก
เหรอ
เอาปะ
อ๋อก็ได้
ใครเป็นผู้ชายมาเลือกหมด
แล้วถ้าเป็น
ถ้าเดินออกมาใครที่เป็นผู้ชายเลือกคนที่ร้องเพลง
เอิ้นขวัญหมด
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกได้
ใช่ใช่
คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้ชาย
แล้วถ้าเปิดมาผู้หญิงหมด3คนทำไง เราจะบ้าไหม
ก็ต้องพิสูจน์แล้ววะ
เขาไม่ให้พิสูจน์
ได้โอกาสเลยนะ
ไม่ได้เหรอ
เขาแค่บอกให้รู้เท่านั้นแหละฮะเอิญขวัญนะฮะ
บอกกล้าบอกครู
หมายเลข4นะฮะ
ครับ
เอาละครับ
ครับ
เราดูนะฮะว่าร่างทรงที่จะออกมาแล้วเนี่ยฮะร้องเพลงเนี่ยนะครับเป็นร่างไหนกันแน่
ครับ มาพบกับหน้าตาของทั้ง3คนในแอคที่2กันเลยครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วไง เอาแล้วไงทีแรกคิดว่าจะเป็นผู้หญิง3คน
คนไหนเป็นผู้ชายเลือกคนนั้นเลย
เลือกเลยเลือกเลย
ได้เพศ
เอาเลยครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
เลือกได้เลยครับ
บอกแล้วอย่าเชื่อผม
เชิญตามลำบากเลยนะครับ
หมายเลข3นะผู้หญิงร้องสามโหสามชา
ใช่เหรอ
ใช
แต่เมื่อครู่นี่เพ่ลงผู้หญิงทั้งนั้นนะฮะ
ใช่หมายเลข2เนี่ย
ผู้หญิงป่ะ
ร้องไม่รักดี หมายเลข3เนี่ยบอกกล้าบอกครูกันหน้าอย่างเงี้ยครูให้เข้าพบเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
2 กับ 3
ใครถูกก็เฮใครผิดก็หน้าแตกอะแอคนี้อะ
ครับ
เอาศักดิ์ศรีมาเลย
เอ้ยถ้างี้ก็เลือกหมายเลข1ดีไหม
หมายเลขหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เอิ้นขวัญ
กลัวเลือกหมายเลข
หมายเลขหนึ่งค่ะ
1 ครับ
รู้ว่าเลือกหนึ่งเลย
เอาละครับ
ผมก็เลือกเหมือนครูอ้วนครับ
เลือกหมายเลข
หมายเลข1นะฮะบอกกล้าบอกครู
บอกกล้าขึ้นคู
บอกกล้าบอกครู แต่หนูอยากขึ้นอา
แต่หนูกล้าขึ้นอาย
ขึ้นได้เลยเหรอ
อาจารย์
คิดเหมือนกันแล้วนะสองคนเนี่ยนะ
คิดเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
เปี้ยเปี้ยเลยดีกว่า
แค่สบตาก็รู้แล้ว ว่าใจมีอะไร
หมายเลข3ครับ
หมายเลข3แม่ถ้าออกหมายเลข2นี่ผิดหมด
ผิดหมดเลยครับ
อยากจะรู้ตอนนี้ก่อนไหมว่าหมายเลข2นี่เพศอะไร
ผู้หญิงเฮ้ย
หญิง
ตาเขามาคล้ายๆเงี้ย
ผู้ชายว่ะ ผู้ชาย
อ๋อนี่
รู้ได้ไง
เปลี่ยนละ
คิดว่าเป็น
เพราะหน้าเขาเหมือนผู้หญิงไงมันต้องเป็นผู้ชายดิ
ผู้หญิงทั้งสองท่านเลยนะฮะ
อะ
เพราะเขาร่างทรงไง
ถ้าตีโจทย์แตก
เราอย่าไปมองอย่าไปเชื่อสิ่งที่เราเห็น
อ๋อ อ๋อ
บอกให้ก็ได้
เราควรเชื่อสิ่งที่เราไม่เชื่อ
บอกให้ก็ได้ครับ
อ๋อ
เป็นพระเอกลิเกหรือเปล่า
ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ป่ะ
ผู้ชาย
ไม่เชื่อ
หน้าหวานเหลือเกินกิ๊กกิ้ว
เอา
ไหนคนไหนฮะ
เดี๋ยวตัวเองเงยหน้าดิ
เนี่ยฮะ
เฮ้ย
ดี
เออ
ลูกเบลเลอร์เลย
กระเดือกเหรอฮะ
มีลูกกระโดกลูกกระโดก
กระเดือก
เดี๋ยว
ลูกกระเดือก
หมายเลขหนึ่งเงยคอให้หน่อยเลยค่ะ
นี่ผู้หญิงครับไม่มีกระเดือก คนนี้เป็นผู้หญิงไม่มีกระเดือก
ผู้หญิง ไปปลูกเครามา ปลูกเครามาแล้ว
ไม่ยังไงเลยเนี่ย
ถ้า
ผู้หญิงบ้าเลยเขาครบเลย
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม เนี่ย แล้วดูหมายเลขสาม
เอาหมายเลขสาม
เพศอะไรเพศอะไร
เรียกว่า
เพศอะไร
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ่ะ
ผู้ชาย
ก็มีสิทธิ์ดิ
เงยหน้าหน่อยสิคะ
ผู้ชายหมดเลยนะ
มีกระเดือก
มีลูกกระโดกเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วเลขหนึ่งเอากระเดือกไปไว้ไหนอ่ะ
หมายเลขหนึ่งเป็นผู้หญิง
บ้า
สมัยนี้มันไว้ใจอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นอ้าวเฉลย
สมัยนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้แล้ว
ไว้ใจไม่ได้นี่
ไม่จริง
ร่างทรง
ผู้ชายหมด
ไม่ทราบเดี๋ยวเขาเฉลย
เดี๋ยวเขามาเฉลยแล้วกันเชิญชมเฉลยและให้คะแนนการร้องของแอคที่2ดันดาราร่างทรงองค์ไหนตามใจกรรมการครับ
ภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3 ตัวหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ความแล้วลองความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่หนูเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู ปากกาบอกรู้ แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรจะบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
อยากเป็นแฟนอาย
หมายเลขหนึ่งครับครูว่ากับพี่โน้ตทายถูกครับ เป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแน่นอน
ไม่เชื่อหรอก
นะฮะ
อาจารย์เจนบอกบ้า
การแสดง
จริงเหรอเนี่ย
แล้วตกลงเชื่อหรือยังว่าหมายเลขสองนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายอาจารย์เจน
ผู้ชาย
ผู้หญิง
อ้าวครูอ้วนคิดว่าผู้หญิงอยู่เลย
ควรบอกผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
อะไรนะคะ
เอาแล้วไงสับสนแล้วไง
เอาแล้วเอาแล้ว
ผู้หญิงมันรู้กลิ่นกัน
ผู้ชาย
เอาอย่างเงี้ยหมายเลข2ถอดกางเกง